สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ โรงพยาบาลนครธนแถลงวิสัยทัศน์ใหญ่กลางพันธกิจปี 2566 ปักหมุดยกระดับการรักษาที่เหนือกว่า ชูความพร้อมด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง 6 ศูนย์ทางการแพทย์ได้แก่ ศูนย์สมองและระบบประสาท ศูนย์หัวใจ ศูนย์ทางเดินอาหารและตับ ศูนย์กระดูกสันหลัง ศูนย์มะเร็ง และศูนย์ทันตกรรม โดยชู 4 กลยุทธ์หลัก 1. ยกระดับการรักษาสู่การแพทย์เฉพาะทางโรคยากซับซ้อน 2. ผสานนวัตกรรมการรักษาอันทันสมัยและเทคโนโลยีทางการแพทย์ มาตรฐานระดับสากล 3. ความร่วมมือกับพันธมิตรด้านการแพทย์ 4. การบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ พร้อมรองรับผู้ใช้บริการทั้งกลุ่มคนไทยและชาวต่างชาติ ทั้งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และที่เดินทางมาจากต่างประเทศ พร้อมขับเคลื่อนการบริการที่เป็นเลิศอย่างเหนือความคาดหมาย
คือเราเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆที่นี่นะครับ อยู่ห่างกันไม่ถึงกิโลเมตร แล้วก็เป็นพันธมิตรกันครับโรงพยาบาลได้มีโอกาสชักชวนให้เซ็นทรัลมาสร้างเพื่อบริการประชาชนที่นี่ เพราะฉะนั้นในการทำโปรโมชั่นกิจกรรมของโรงพยาบาล ซึ่งมีเรื่องของใหม่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับทุกปี เราจึงเห็นว่า อำนวยความสะดวกแก่ผู้คนจำนวนหลายหมื่นคนในแต่ละวันหรือเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นแสนที่นี่เป็นใหญ่มาก ก็เลยขอมาออกรายการสาระประโยชน์ เป็นการสนทนาสุขภาพโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญปีละครั้ง เพื่อเป็นการโปรโมท ผลิตภัณฑ์ชื่อเสียงแล้วก็ ความบันเทิงให้แก่ลูกค้าให้แก่ผู้มาช็อปมาจับจ่ายใช้สอยเป็นประจำทำมาหลายปีแล้วก็ได้รับ ผลตอบรับที่ดี มีคนสมัครเป็นสมาชิก มีคนรู้จักเรามากขึ้น บางทีผ่านเราทุกวัน 3 ปีก็ไม่ได้เคยแวะ ถ้ามาที่นี่แล้วก็ใกล้ชิดแล้วก็ มีความ สำเร็จในเรื่องนี้ครับ วิวัฒนาการ มันมีตลอดเวลานะครับ แล้วเราเป็นโรงพยาบาลเล็กอยู่ชานเมือง เราก็คงจะต้องไปล้อ ไปเรียนรู้จากโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะซึ่งเราก็โชคดีเราได้เป็นพันธมิตรกับบำรุงราษฎร์หรืออาจารย์แพทย์ที่ช่วยเราอยู่ แต่ว่าสอนหรือทำงานอยู่ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย เช่นจุฬา เช่นรามาธิบดี เช่นศรีนครินทร์เช่น ต่างๆนานานะครับธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่างนี้ก็มีวิวัฒนาการมีทุนมี สาขาต่างๆที่ทันสมัยเราก็ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ ฟูมฟักให้มันอยู่ตัวแล้วก็ถึงเวลาควรก็ค่อยๆทยอยเปิดนะครับรีบเปิดนักโดยที่ไม่พร้อมมันก็จะแพง ค่าใช้จ่ายแพงเครื่องมือแล้วก็คนไม่มี คนดูแลรักษาเยียวยาไม่มีพอก็จะพัฒนาเรื่อยแหละครับเพราะว่า เราเจตนารมณ์เป็นอย่างนั้นแล้วก็มีที่ที่ยังจะขยายได้อีก สองศูนย์ที่ไม่ได้พูดถึงแต่ก็เราก็ทำได้ดีและยอดสูงมากก็คือ ศูนย์แม่และเด็ก นะฮะศูนย์สตรีนะฮะแล้วเด็กเล็กเนี่ยเรา อันดับหนึ่งในย่านนี้เลยเรามียอดคลอด เดือนหนึ่งต้องร่วม100 คนแล้วหมอเด็กเรา24 ชั่วโมง ก็เป็นศูนย์ที่เราทุ่มเทแล้วก็ติดลมบนนะครับเป็นที่รู้จักแต่ว่าบังเอิญ จำนวนประชากรเกิดขึ้นใหม่มันน้อยเราก็จะต้องทำอย่างอื่นที่มันอะไรที่มันอัปเดตแล้วมันลงทุนได้ทำได้พื้นที่มีเราทำทันทีนะครับเราทำทันทีอาจจะปรึกษาบำรุงราษฎร์ว่าจะจับมือกับเราจะแนะนำอะไรอีกก็ได้นะครับแล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นอ๋อใช่ครับ เราเป็นที่ พอใจแล้วก็ มาเป็นลูกค้าเรามากนะครับคือลูกค้าจีน จะจีนที่มาอยู่เมืองไทยมาลงทุน SME เนี่ยนะฮะย่านบางขุนเทียนเนี่ยมีโรงงานขนาดย่อมเนี่ยเยอะมีการนำสินค้าจากจีนเข้ามา distribute ในเมืองไทยและใช้บางขุนเทียนเป็นพื้นที่เนี่ยอาจจะลองจากห้วยขวางแต่เราเป็นมีพื้นที่โรงงานด้วยเพราะว่าพื้นที่เขตบางขุนเทียนมันกว้าง เพราะฉะนั้นก็ลูกค้าต่างชาติอันดับหนึ่งก็ยังเป็นจีนอยู่จีนในนี้ นะครับจีนในประเทศไทยนะครับ ก็เดินไปในโรงพยาบาลก็ในลิฟต์ในเริ่มก็ไม่พูดไทยกันพูดจีนแล้วก็ เขาก็มีสังคมของเขาเป็นโซนๆไปหลายจุดในบางขุนเทียนเนี่ยนะครับส่วนอีกศูนย์หนึ่งอีกเขตหนึ่งอีกประเทศหนึ่งก็คือเบอร์มา ศูนย์พม่าหรือเมียนมานี่เราก็มีเอเย่นแล้วก็มี พระภิกษุอาวุโสนะฮะในเมืองต่างๆที่เราไปร่วมทำบุญเนี่ยนะท่านก็มาใช้บริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคอื่นๆนะฮะแล้วก็ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า ผู้ที่เป็นสาวกท่านมากมายใครป่วยท่านก็จะชวนมาทำนั่นทำนี่ตลอดนะครับ คงจะทยอยดีขึ้นเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าเรา เดินทางไปเยี่ยมบ่อยและตอนนี้ก็ไม่ได้มี เหตุปิดประเทศแล้วเราก็ไปมาได้พระท่านก็มาลูกค้าก็ส่งมาเรื่อยๆทางเราก็ไปทอดกฐินบ้างหรือว่าไปเยี่ยมเยียนบ้างเอาหมอไปคุยเรื่องสุขภาพรักษาโรคยากบ้าง แล้วอาจจะไปพูดเรื่องมะเร็งแล้วอาจจะไปพูดเรื่องนี่นี่นู่นนู่นนั่นนั่นพม่าจริงๆก็มีศักยภาพเดินทางไม่ไกล แล้วก็เรามีล่ามตลอดเวลา แล้วก็คุณภาพดีราคาไม่แพงมากเป็นที่ประทับใจของพม่าด้วยนะครับ เป็น percentage ของยอด ที่ประมาณการยอดขายเอาไว้นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ได้แต่ว่ามี percentage แต่ว่าถ้ามันมีอะไรจำเป็นจริงๆเนี่ยนะฮะเราก็คงจะดัดแปลงได้ก็ปรับปรุงได้บ้างนะครับตามวาระตามภาระที่จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ถ้ามันมีฉุกเฉินถ้ามันมีกิจกรรมร่วมมือกับชุมชนในประเทศนั้นๆนี่นะครับหรือดูแล พระ สงฆ์ที่นำพามาเนี่ยนะก็เป็นไปได้เราไม่ได้สตริก 100% เพราะโรงพยาบาลเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับนครธนเป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะครับชานเมืองที่มีอุดมการณ์ในการจัดตั้งขึ้นมานะครับและเป็นเจ้าของ พื้นที่ย่านนี้เยอะแล้วคุณแม่ก็บอกไว้ว่าอยากจะทำโรงพยาบาลดีๆสักอันหนึ่งไม่ต้องแพงมากขอให้อยู่ได้แล้วก็เป็นที่พึ่งพาของคนย่านนี้ พวกลูกหลานทั้งหลายก็ ดำเนินตามนโยบายที่ท่านได้สั่งเสียและจริงๆแล้วท่านก็ได้ใช้10 กว่าปีเหมือนกันนะครับท่านก็สิ้นสุดชีวิตที่นครธนผมมีพี่ผมมีน้องมีน้าสาวอายุ100 ปี101 ปีก็ยังอยู่ทุกวันนี้ก็ยังใช้บริการเรา แล้วก็คุณภาพเดียวกันเราดูแลทุกคนเนี่ยเสมอเหมือนและพยายามปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่างที่คุณหมอวีรพันธ์ว่านะแทบจะไม่รู้เลยว่าหน้าตาหรือความสะอาดหรือว่าความสุภาพของเรานะฮะ นครธนชานเมือง จะเป็นยังไงนะบางคนใส่รองเท้าแตะมาใส่กางเกงผ้ากล้วยมาแล้วก็มาทำสปากันมีนะฮะ คุณป้าคนหนึ่งมาทำเปลี่ยนลิ้นหัวใจซึ่งนานๆจะมีคนเป็นสักทีถึงหรือนานๆคนจะกล้าทำสักทีเป็นล้านค่าใช้จ่ายเป็นล้านเฉพาะไอ้กระเป๋าเล็กๆเนี่ยที่มันบานเนี่ยฮะชิ้นหนึ่งมาล้านกว่าบาท นะฮะล้านกว่าบาทเฉพาะวัตถุดิบนะฮะ ซึ่งก็แพงแต่ว่าพี่น้อง คหบดีชาวสวนบางมด เราเป็นสวนส้มเก่านะย่านนี้ บางมดลิ้นจี่เนี่ย ก็มีสตังค์ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยอะไรนอกจากทำบุญกับรักษาตัวตอนแก่ เนี่ยคุณป้า ที่ว่านั้นก็อายุ 87 แล้วก็ มาให้ขนมพยาบาลนะฮะมาขอบคุณพยาบาลที่ดูแลเขาจนหายและมีความสุขมาก จะจัดวันนี้นะครับซึ่ง วันศุกร์นะฮะปลายเดือนแล้วก็มีเสาร์มีอาทิตย์3วันซ้อนนะครับวันจันทร์เมเดย์วันแรงงานแต่ว่ามันยาวแล้ววันหยุดเยอะ เราก็คิดว่า3วันเนี่ยพอดีเอาอยู่แล้วนะครับ พอดีแล้วแล้วก็พี่น้อง ร้อนมากคนก็มาเดินกันวันหนึ่งเป็นร่วมแสนคนนะฮะที่นี่จอดรถได้ 6,000 คันนะฮะเมื่อปี54ที่น้ำท่วมแล้วคนเอารถไปจอดที่นี่ หรือแม้กระทั่งเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยที่นี่ก็ 2-3 หมื่นคนใหญ่อันดับ4อันดับ5ของประเทศเลยนะฮะที่นี่เหมาะนะครับแล้วก็ห้างก็บริการพี่น้องอย่างดีนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ